สนับสนุนโดย G-View ผู้นำด้าน PC Casing และ Power Supply อันดับหนึ่งของเมืองไทย Hardware House Smiley IT และ NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว OverclockZoneTV วันนี้เราจะขอนำเพื่อนๆลัดฟ้ามายังกรุงไทเปประเทศไต้หวันกันนะคะ เพื่อมาพบกับงาน Pre Show Press Conference COMPUTEX Taipei 2012 ซึ่งเป็นการพบปะกันระหว่าง COMPUTEX กับสื่อมวลชนจากทั่วโลก ภายในงานมีการแถลงข่าวจากผู้บริหารของ COMPUTEX ซึ่งจัดโดยสภาพัฒนาการค้าส่งออกของประเทศไต้หวัน และผู้บริหารระดับสูงจาก ASUS และ HTC เพื่อมายืนยันถึงความยิ่งใหญ่ของงานในปีนี้ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 5-9 มิถุนายนนี้ค่ะ และจะมีสุดยอดนวัตกรรมมากมายจากค่ายไอทีระดับโลก อย่าง ASUS Acer Intel Nvidia AMD และ Samsung พาเหรดกันมาเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดกันอย่างคับคั่ง ซึ่ง OverclockZoneTV ก็จะไม่พลาดแน่ ๆ ค่ะสำหรับงานระดับโลกขนาดนี้ เราจะขอยกกองบุกไปงาน Computex Taipei 2012 เพื่อเก็บทุกรายละเอียดจากงานมาฝากแฟน ๆ ชาว OverclockZoneTV กันค่ะ แล้วพรุ่งนี้เราจะพาเพื่อนๆ ไปเยี่ยมชมสำนักงานใหญ่ ASUS และ MSI 2 ยักษ์ใหญ่แห่งวงการไอที อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ทีมงาน OverclockZoneTV ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ